สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาญณรงค์ ตรงตามคำครับ จะมานำเสนอขวดน้ำขวดน้ำตั้งอยู่บริเวณกว้างมีลมนะครับผม ก็ flow plot ก็ ครับ โชว์เลยครับ นี่ครับ เป็น เรา drag force 0.623 นิวตัน drag force 14.469 นิวตันครับผม แรงลมที่มากระทบนะครับ ครับ สีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ มีตั้งแต่ 86,606.05 ถึง 95,978.94 ครับ ส่วน สีฟ้านะครับ 98,436.57 สีเขียวนะครับ 100,894.20 ครับ ถึง 108,264.09 ครับ แล้วก็ เป็น ตั้งแต่ สีอะไร สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆครับ เอาส้มๆ 115,639.98 ครับ ต่อไปก็เป็น เวลา ต่อไปก็เป็นแรงลมนะครับ แรงลมก็มีตั้งแต่ 0 ถึง 155.279 ครับ แล้วก็จะเพลย์ครับกันนี่ครับ นี่ครับ 0น้ำเงินครับ สีน้ำเงินครับ 0 สีฟ้าครับ 25.880 ครับ สีเขียวครับ 77.640 ครับ สีเหลืองครับ 129 129.399 ครับ ส่วนสีแดงครับ 155.279 ครับ เสร็จแล้ว ผมขอจบงานการนำเสนอแค่นี้ครับ